นี้แม่ไปรับหนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไป
แกมาเปิดรั้ว
อืมแกมาเปิดรั้วแล้ว เก่งจังเลย ไม่งอแงด้วยวันนี้ โตแล้วเนาะ นะคะ
ใจเย็น
<laughs>
เฮ้ยหมาล่ะ
อืม
หมามาเต็มเลย
ไปเร็วๆไป
อือ
อ่า สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน บ๊ายบาย ไปไปขึ้นรถแกนมาสตาร์ทรถแล้ว สวัสดีค่ะแกนมายัง จ้า น้องเก่งใช่ไหม จึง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  อืม ยิ้มหวานหน่อย ให้คือหญิงมาแล้วนั่นเรียกคือหญิงเร็ว สวัสดีค่ะเนี่ยเร็ว สวัสดีค่ะกัน ตุ๊กตาตุ๊ก ตุ๊กตาบิงอยู่นี่ไหมคะ ตุ๊กตาบิง เมื่อวานได้เอากลับไหม เพราะว่า เพราะว่าแม่ป๊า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 เป็นคนมารับไง
เดี๋ยวดูอีกทีนะ
ป๊าป๊ามารับก็เลยไม่เห็น สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นก็ฝากเอาใส่กระเป๋ากลับเนี่ยนะคะ
ได้ค่ะ
จะได้เอาไปซัก โอเค ไม่รู้เอากลับหรือเปล่าไง สวัสดีค่ะคุณแม่หน่อย สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ high five หน่อย high five หน่อยโอ้ยเก่งแล้ว จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย โอ้โหเฮ้ย ไป เอากระเป๋าไปเก็บเนาะ เอาผ้าหล่นผ้าหล่น ผ้าหล่นเอาเอาเอา เอา เอาเก่งจังเลย ตุ๊กตาบิงใช่ไหมคะ ค่ะ เก่ง เก่งมากเลย